สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวข่อยสิพามาเก็บใบสะเดาค่ะ ต้นสะเดาของประเทศ Denmark เด้อค่ะพี่น้อง สะเดาประเทศ Denmark มันจะเป็นใบลักษณะสิเนาะเดี๋ยวกูรูเฮาข่อยพากูรูมาเนี่ยเดี๋ยวกูรูเพิ่นพากินสินะก่อนที่เฮาจะกินพี่น้องเฮาก็ต้องเช็คในอินเทอร์เน็ตเช็ค ในแบบว่าเพื่อนๆต่างแดนที่เพิ่นกินกันเนาะว่ามันแม่นบ่จั่งซี้นะเฮาอาจสิเก็บผิดใบจั่งซี้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้อัน ผักส่วนมากสะเดานี่พี่น้องเขาจะไปกินต้มลวกจิ้มน้ำจิ้มต้มลวกจิ้มกับน้ำพริกสิแม่พี่น้อง เฮ็ดเมนูอื่นก็ อาจจะได้จังซี้นะ แต่ว่าข้อยสิบอกว่ามันเป็นยาระบายดีดีเด้อเนี่ยกินแล้วระบายดีดีไปเลยค่ะพี่น้องไปซอยเพิ่นเก็บเลย ข่อยบ่ซอยเพิ่นเด้พี่น้องข่อยซอยถ่ายรูปนะ <laughs> บ่มีให้หนูช่วยไหม
ต้นอ่อน
อ่ะได้ใช่ไหม เนี่ยพี่น้องมันจะเป็นลักษณะสิเห็นบ่ ไอ้นี่คือต้นสะเดาอย่าให้หักเด้อ อันนี้เป็นสะเดานะคะ
เนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ย
อันนี้คืออ่อนๆ อันนี้เขาให้เพิ่นเก็บพี่น้อง เขาไปลวกจิ้มกินน้ำกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกทุกอย่างนะพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อ
นั่นแหละ นี่แหละที่ยอดที่เขา ต้มกิน
ต้มลวก
อ่า
ส่วนมากสะเดาเนี่ยเขาจะไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าพี่น้องน้ำพริกต่างๆสินะเขาบ่ค่อยเอาไปกินสดหรอกเขาบ่ค่อยเอาไปประกอบอาหารอย่างอื่นประกอบได้บ่สมมติว่าใส่แกงส้มใส่อะไรอย่างงี้ทำได้ไหม
เห็นมีคนจะเอาไปลองอยู่นะแกงอะไร
อ๋อเขาก็ไม่ค่อยทำกันเนาะ
อะไร แกงเหมือนอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาฟัง
นั่งแบบข่อยพี่น้อง
แกงขี้เหล็กอ่ะ
แกงขี้เหล็กใส่อันนี้เหรอใส่อันนี้บ่
เออ คล้ายๆแบบว่าเขาอยากจะไปทำแกงคล้ายๆแกงขี้เหล็ก แต่ว่าก็ยังไม่มีคน ทำให้กินนะ แต่เขาพูดอยู่ว่าจะ ทำเป็นแกงขี้เหล็ก นี่
ปูดคักแท้ เก็บอ่อนๆเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่เอา
เราเก็บนี่มันจะโล้นไหมมันจะป่งขึ้นมาอีกไหมป้า
มันจะแตกขึ้นมาแตกอีกไม่หมด
แต่ว่าพี่น้องบ่ต้องย้านหรอกเด้อมันสามารถป่งขึ้นมาได้จังซี่ไหม
ผม
เออมันป่ง <laughs> อ่ะ เอาถุงมาไหมถุงอยู่ใส่ละ เราไม่ใส่ปนกันใช่ไหมเอาใส่ปนเลยเหรอป้าโว้ยข่อยก็อุตส่าห์
แยก แยกเอา
พี่น้องเห็นไหมเก็บเลยค่ะ คือแบบว่าอันผักสะเดาเนี่ยคือกินได้แค่หน้านี้แหละพี่น้อง หน้าอื่นก็เบิดแล้ว
มันสูงค่ะ จริงๆตรงนี้แบบมันไม่ค่อยดี
ต้ม นี่ยอดอ่อนๆเลยค่ะ ไปจิ้มน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้มลวกกินเด้อ อันนี้คือสะเดาของเราค่ะพี่น้อง
สะเดา อ่อน
สะเดาประเทศ Denmark นะคะ สะเดาค่ะ
มันที่ผ้าไป
สะเดาป่านะคะ นี่เห็นไหม
นี่เราชอบเก็บไอ้ต้นเล็กๆแบบนี้ มันต้องขึ้นเลยข้างบน นี่คือสะเดาค่ะสะเดา
ลักษณะให้ดูลักษณะต้นของมันเป็นต้นลักษณะแบบไหนคะ สังเกตได้ไหม เผื่อคนอื่นเขาแบบไม่รู้อะไรอย่างงี้ไง
ต้องดูใบอย่างเดียวใบแบบนี้
อ๋อต้องใบแบบนี้ โอเค
ต้นไม่
และไอ้นี่คือเป็นต้นเล็กๆนะคะในพี่น้องเนี่ย
นี่ไงต้นนี้
ต้นสมีนะ อันนี้บ่แม่นผักตำลึงเด้อเนี่ยอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ต้นเล็ก
นี่ครับพี่น้องต้นสะเดาของเฮาเห็นบ่ อันนี้เป็นต้นผักสะเดาค่ะเดี๋ยวพาเก็บผักสะเดา Denmark นะคะ คือแบบว่าสวนนี่เฮาสิเข้าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาล้อมรั้วไว้นะมันเป็นสวน private เนาะ เป็นใบมันแบบนี้เห็นไหม อันนี้กินได้เนาะ
ได้ค่ะ เถอะ บางคนเนี่ยเขาจะเอาใบแบบนี้ไปด้วย ไปแล้วเด้อ คือ แบบนั้นน่ะอันนั้นมันแก่แล้วเห็นไหม มาพี่น้อง
ห้วยบวี
แต่มันแข็ง
ไอตัวคันด้วยนะ ต้นคันด้วยนั่นน่ะ
ก็เหยียบแบบนี้เอง
เหยียบลงก่อน
นี่แม่จะมาแบบนี้
ตรงนี้จะได้ไหม
2 3
เบิดกันพี่น้องอ๋อเนี่ยเหรอต้นแบบเนี้ย ฮะต้นแค่เนี้ย
เนี่ยต้นอ่อนๆมันก็มาแบบเนี้ย
เนี่ยอยู่ซ้ำนี่พี่น้อง เนี่ยให้เบิ่งลักษณะต้นเนี่ยซ้ำนี่นึง เหมือนขี้เหล็กบ้านเราไหม ไม่เหมือน
ไม่เหมือนสะเดาเห็นแบบลักษณะใบอะคล้ายๆสะเดาเลย
แล้ว คล้ายๆสะเดาใช่ไหม
แต่ว่าเพียงแต่เรากินใบที่นี่มันไม่มี
อ๋อไม่มีดอกมันมีดอกออกให้ไหม
ดอก ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ค่ะ
ที่ ค่ะ
เราจะไปถามไอ้ ผู้รู้ของเราผู้รู้ของเรานั้นคือ
ดู
กูรู
เห็นไหมที่ชอบเก็บอะชอบเก็บต้นเล็กๆแบบนี้
นี่พี่น้อง เก็บแบบนี้ เราไปลวกจิ้มน้ำจิ้ม แล้วคน Denmark เขาจะไม่มาว่าเราเหรอว่าเราเก็บอะไรเนี่ย แต่ว่าเราก็เก็บไปแค่พอกินเนาะค่ะพี่น้องเราบ่ต้องเอาไปหลายเดี๋ยว มันจะเป็นการทำลายธรรมชาติจั่งซี้นะแต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็ป่งพี่น้องเราเก็บมื้อนี้เดี๋ยวมันก็ป่งขึ้นจั่งซี้นะ
โอ้รู้สึกเหมือนที่ อะไรนะ เหมือนที่ ดุเหมือนกันนะ
นี่ค่ะพี่น้องต้นสะเดาเห็นบ่ อันนี้ต้นนี้มันกำลังป่งนะเห็นบ่มันกำลังป่งขึ้นยอดน่ะ อาจสิแนมบ่เห็นเนาะพี่น้อง น่ะเห็นบ่มันกำลังป่นขึ้นน่ะนะป่งยอดน่ะเห็นบ่ตรงนี้มันสิเป็นก้านๆหน่อยนึงเนาะพี่น้อง
มันยังไม่ ออกใบอ่ะ นะมันเพิ่งจะยังไม่ออกใบ
อันนี้กำลังออกใบเห็นไหมเนี่ย อันนี้เราเดินหาต้นสะเดานะ เดินหาสะเดา
เวลามันแก่แล้ว
อันนี้แก่แล้วเหรอ อ๋อเวลามันแก่มันจะเป็นใบแบบนี้
นี่แหละสะเดา คักๆเลย อยู่ซื่อๆ หมดแล้ว ไม่มีแล้ว มันแก่ แก่ไม่น่ากิน มันแก่ละพี่น้องแก่
เอาแก่เหรอต้นแค่นี้ยังแก่อีกเหรอ
แต่บางคนชอบกิน
อ๋อโอเค
ชอบกินใบ แก่ แก่
นี่ขนาดต้นเล็กๆนั่นเนี่ย
เพราะว่ามันโดนแดด มันได้รับแสง
ต้นแค่เนี้ย
ออกเร็ว เนี่ยฮะ ออกไม้เลยโอ้อันนี้ค่อยมาเก็บแล้วนะ
อันนี้แก่แล้ว
แก่แก่ แก่แล้วเขาก็กิน
เอาถึงไหม
เขากิน เนี่ย บางคนเขาจะกินแบบนี้ จะเอาไหม อย่า
จะกองไหม มากองมาป้า
อ่ะ
ว้าย
โอ้ยอยากก็ อ่ะเกี่ยวข้างบนข้างบน
ต้นมันสีเหนียวอยู่เด้
เหนียวใช่แต่ว่าเอายอดข้างบน อ่ะ เออนั่นแหละ
โอ้ยคักแท้
คักแท้จะไม่ได้เฮ็ดหยังเลยคักแท้
มองเห็นเราไหมน่ะ
นี่ไงผล เนี่ย
อุ้ย กำลังกินเลยเหรอ
ว่า อย่างนั้นฉันไม่ชอบ
โอ้โหกำลังน่ากินเลยอวบๆลวก
เดี๋ยว
มันกินกับอะไรเนื้อน้ำพริกใช่ไหม
น้ำพริก น้ำพริกเนี่ย อ๋อเขาเรียกอะไร
พริกกะปิ
no น้ำพริก น้ำพริกปลาป่น
อ๋อ
อะไรพวกนี้
ต้องไปหาซื้อน้ำพริกปลาป่นเหรอตัวนี้
ไม่ใช่เธอก็ทำเองก็ได้
เหรอ
ปลาร้าปลาป่น
ปลาทูเนาะ
เออเอา
โอเคเดี๋ยว เอาหนูปล่อยแล้ว ดีนั่นไปตีหัวหนู มอบให้ทุกคนค่ะ อ่ะมา
ไม่ลงเพราะว่ามันต้องเป็นเหนียวไอ้ข้างบน
มาป้ามา
มันไม่น่าลง มันไม่ลง
เอาตัวเล็กนี่ก็ได้
เล็กนิดเดียวเด็ดหมดแล้ว มีเด็ดให้ อะไร
น้าเล็ก
ให้รัดแบบนั้น
โอ้ยเนาะ
ลงมา
ไปพี่น้อง
เรียนหวาน
นี่สะเดาต้นสะเดาของข่อยยอดอวบๆเลยเห็นไหม ยอดอวบๆนะคะ
พอแล้ว
สะเดาป่าค่ะ
เนี่ยถ้าเด็ดต้นอ่อนๆแบบนี้ไม่ต้อง นั่น ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
นู่นไง
นั่นแหละ
อ่ะเข้าไปหมุนวนเข้าไปแล้วป้า ข่อยใส่แรงงานผู้เฒ่าพี่น้อง เพิ่นต้องย่างอ้อมไปทางพุ่นเนาะเพราะว่า
นะข้างในนั่นเยอะแยะเลยเอาป่ะ
ลัดธงบ่ได้ ไปเอาว่าไป เอาก็ไปเอา มีการนัดแนะกันอีก
แต่มันเอาไว้ในตู้เย็นได้นานนะปา
เหรอ
เออเธอไม่ต้องกลัวเธอเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลย เธอกินได้
เอาเก็บนี่ให้หนูใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
เอาคิดว่าเก็บให้ตัวเองโอ๊ย
โอ้ยสบายจริง ป้ากินแล้ว เข้าห้องน้ำบ่อย
พี่น้อยผู้ใดที่ว่าทายทอง ที่ว่าทองระบายทองบ่เก่งเด้อให้กินสะเดาป่านะคะ ลักษณะสิเป็นสีเด้อลักษณะสิเป็น เป็นใบลักษณะสีเด้อพี่น้อง อย่างงเด้อย่าสิงงเด้แต่ว่าข่อย ยุงกัด นี่ กินแล้วระบายระบายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยต้องไปหาจัดหามากินแล้วพี่น้องมันระบายนะ ข่อยใส่แรงงานเพิ่นข่อยถ่ายวิดีโอแต่ข่อยใส่แรงงานเพิ่นนะ ข่อยให้เพิ่นถ่ายข่อยให้เพิ่นเก็บ นี่เขาป่าเดี๋ยวขอไปสวยเพิ่นเก็บก่อนเด้อพี่น้อง อ๋อเขาเด็ดไปให้หมากินพี่น้องนี่
ถ่ายท้อง
มึงที่ละได้ถุงบักใหญ่ ถุงบักใหญ่เห็นเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาบ่หลายดอก เอาบ่หลายดอกเอาแค่กระเป๋าหนึ่ง <laughs> เนี่ยเหรอ
อ่อนอ่อน เอ๊ะผู้ใดมาเก็บเนี่ย
เอ๊ะใครมาเก็บก่อนเราใช่ไหม
ใช่ มาเก็บก่อนเราตรงนี้เราไม่ได้เข้ามาเก็บนี่เลย
เออมีคนเก็บนะเนี่ย
ใช่
เอ๊ะใครวะ ฝรั่งเขากินกันไหม ฝรั่งก็ไม่สรรหาของกินเนาะ
สรรหาของกินแบบนี้
ฝรั่งเขาเคยกินบ่พี่น้องเขาก็บ่จักเนาะเดี๋ยวข้อยต้องไปถามสามีก่อน
คนไทยกินไปเรื่อย
อะไรนะ
คนไทยกินไปเรื่อย
อุ้ยนี่ยอดอ่อนเต็มเลย
กินไปเรื่อย
เอากองลงมากองลงมา
ทำยังไงเล่า จองมาได้แค่นี้แหละ
มา โอ้ยยอดพี่น้อง คักแท้
เห็นเปล่าคักแค่นี้
เดี๋ยวพอเราเด็ดไปนี่มันยอดมันก็จะขึ้นเนาะเนี่ย
เออ มันก็จะแตกมา
แต่มันก็คล้ายๆผักขี้เหล็กนะ
ผักขี้เหล็กเหรอไม่
ผักขี้เหล็กเขาเอาอันไหนไปแกงอ่ะผักขี้เหล็กอ่ะ
ผักขี้เหล็กเขาก็เอา
ไม่ใช่อันนี้เนาะ
เขาก็บางคนก็เอาใบบางคนก็เอาดอก นี่เราชอบกินดอกไม่ชอบกินใบ
นู่นไงแล้วทำไมไม่เก็บให้หมดอ่ะ
นะ
เอาไม่ถึงไม่เป็นไรไม่ต้องเอาละ
ที่ไหนละ
เราจะออกจากดงนี้ได้ไหม
ก็นี่ไง
อ๋อ
ว่าถึงว่าที่เรา เจ้านี่
เจ้านี่สิ โอ้ยเนาะ
แต่มันเป็น อ่อนเนี่ยนั่นเราอ่อนแต่ว่ามันจะชอบอย่างนี้
เออ ถ้าเขาไปใส่อยู่พี่น้อง เดินทะลุมานี่ได้ป่ะ ไปเลยได้ไงล่ะรออยู่ ยังหาพี่น้อง ยังก็ แถวนี้ไม่มีเนาะ ข่อยรอเพิ่นพี่น้องเพิ่นเก็บอยู่พุ่นน่ะ ต้องน้องอยู่ทางพุ่นเห็นบ่แนมเห็นบ่พุ่นน่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศในป่าพี่น้อง ในป่าเฮานี่ อันนี้คือป่าเรา ตาลายบ่พี่น้อง ต้นนี้บ่แม่นสะเดาเด้อนี่ ต้นนี้มันจะเป็นใบแฉกๆสิพี่น้องมันเป็นลักษณะคล้ายๆกันดอก แต่ว่าต้นสูงๆขึ้นไปค่ะนั่นมันจังแม่นพี่น้อง
ชอบเก็บ ชอบกินแต่ว่ามันไม่ชอบขายท้อง เนี่ยแบบนี้แล้วก็เนี่ยชอบกิน ชอบแบบอ่อนๆแบบเนี้ย กินแล้วมันเคี้ยว
อันนี้แม่นเด้อพี่น้อง แต่ต้นข้างล่างนี่บ่แม่นเด้อนี่ ต้นมะมุย ค่ะพี่น้องคลิปพาเก็บต้นสะเดาก็จบด้วยประการฉะนี้นะคะ พี่น้อง สะเดาป่าพี่น้อง เชื่อว่าทุกประเทศก็เริ่มออกกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็จั่งใดก็ไปหาเก็บมากินเนาะเขาบอกว่ามันเป็นยาระบายจังซี้นะมันกินแล้วมันระบายท้อง กินกับน้ำพริกน้ำหยังได้จังซี้นะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคลิปเก็บสะเดาป่าก็จบด้วยประการฉะนี้เด้อค่ะ พี่น้องไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข่อยนำเด้อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ